จ้ารถหัวเดี่ยว 4 wheel เข้าใหม่มาให้อีกหนึ่งคันสีเทาแลมโบกับ All New D-Max เครื่อง 3.0 ปี 2022 เลขไมล์เพียง 30,000 กิโลเท่านั้นผ่อนค่างวดเพียงหลักพันประวัติดีฟรีดาวน์ได้แต่งสไตล์ออฟโรดมาให้ ใครอยากได้รถเข้าไร่เข้าสวนคันนี้ต้องรีบจัดสวัสดีค่ะ แล้ววันนี้ก็มาเจอเจอปั๊บอีกแล้วนะคะ เสรีไทยรถสวยจังหวัดสุราษฎร์ธานี วันนี้ปั๊บอยู่กันที่สาขาฝั่งสนามบินจัดในส่วนของตัว หัวเดี่ยว 4 wheel แต่งสไตล์ออฟโรดสีเทาแลมโบหล่อๆจัดเต็มนะ สไตล์ออฟโรดมาให้ล้อแม็กบันไดข้าง คิ้วล้อกันชนหลังแต่งมาให้ หล่อขนาดนี้พี่ๆคนใดสนใจต้องรีบจัดจัดง่ายออกง่ายเดี๋ยวตามมาชมคลิปนี้กันแป๊บเลยนะคะและที่สำคัญออกรถวันนี้แป๊บจัดโปรโมชั่นส่วนลดไปอีกนะคะมูลค่า 5,000 บาทไปเลยจ้า และนี่คือสุดหล่อที่แป๊บจะพามาชมวันนี้นะคะเป็นหัวเดี่ยว 4 wheel เข้าไร่เข้าสวน แต่งสไตล์ออฟโรดสีเทาแลมโบหล่อๆแบบนี้เลยจ้า ใครอยากได้รถหัวเดี่ยว 4 wheel นะขวัญใจ isuzu dmax เครื่อง 3,000 ไม่ควรพลาดคลิปนี้เดี๋ยวแป๊บพามาชมรายละเอียดรอบคันทั้งภายนอกและภายใน ตอนนี้ในส่วนของตัว All New D-Max ของเราก็เข้ามาหลายคันมาก รีบจับจองกันได้เลย เดี๋ยวมาชมคันนี้กันก่อนเลยค่ะลูกค้าจ๋า ตัวนี้ได้ในส่วนของตัวกระจังหน้าสีดำนะคะ ตัดด้วยสีเทา และมาพร้อมกับโลโก้ Isuzu นะคะ เป็นโครเมียมอยู่จุดกลางๆของตัวรถนะคะ กระจังหน้าหล่อเท่ๆเลยค่ะพี่ๆจ๋าตัวนี้ และในส่วนของตัวไฟหน้าต้องบอกเลยว่าโคมไฟหน้าสวยกิ๊กมากๆเลยนะคะ ตัวนี้เป็นไฟหน้าแบบฮาโลเจน และมาพร้อมกับตัวไฟเลี้ยวด้านล่างมาให้ด้วยนะคะ ซ้ายขวาโคมไฟสวยงามมาก สีตัวรถต้องบอกเลยว่าเป็นสีที่ลูกค้าหลาย ๆ ท่านกำลังมองหาอยู่เลยนะคะ และในส่วนของตัวนี้นะคะ ด้านข้างไม่มีชนหนัก ไม่มีพลิกคว่ำไม่มีน้ำท่วม ไม่มีตัดต่อ ไม่มีกรอไม้ที่สำคัญไม่มีรถติดแก๊ส เดี๋ยวมาชมในส่วนของตัวรถกันบ้างว่าน้องแป๊บตกแต่งอะไรมาให้บ้างนะคะ ในส่วนของตัวรถคันนี้ก็ตกแต่งมาให้ในส่วนของตัวคิ้วล้อแต่งหล่อๆมาให้ทั้ง4ล้อนะคะ และด้านล่างนะคะก็แต่งมาด้วยยางออฟโรดนะคะ เป็นล้อแม็กซุดแบบนี้เลย สวยงามมากค่ะพี่ๆจ๋าตัวนี้แม็กก็ใหม่ยางก็ใหม่นะคะ จะใช้ลุยเข้าไร่เข้าสวนนะคะ ทางธุรกันดารดอกยางหนาๆเต็มๆแบบนี้นะคะ บอกได้เลยเอาอยู่แน่นอน ตัวนี้ได้ในส่วนของตัวยาง 265/70 R15 นะ ได้ยางปีใหม่ไปเลยจ้า ปี 2025 สัปดาห์ที่ 11 นะคะ สวยหล่อจัดเต็มขนาดนี้ และในส่วนของตัวบันไดด้านข้างน้องป๊าก็ปรุงแต่งมาให้นะคะ ตัวนี้ติดตั้งมาให้ใหม่นะคะ ในส่วนของบันไดข้างซ้ายขวามีมาให้ครบ และในส่วนของตัวไฟด้านข้างนะก็จะเป็นไฟทับทิมนะคะ ด้านข้างสวยๆแบบนี้เลยจ้า ตัวนี้เป็นตัว Isuzu D-Max Spark EX เครื่อง 3,000 นะจ๊ะ ในส่วนของตัวกระจกมองข้างก็จะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะ ลูกค้าจ๋า คิ้วกันศาสตร์ก็มีมาให้ทั้งสองฝั่งเลยจ้า เบามือจับเป็นสีดำนะคะตัดกับสีตัวรถ เดี๋ยวมาชมรายละเอียดภายในตัวน้องกันก่อนเลยนะคะสำหรับคันนี้ต้องบอกเลยว่า ตัวน้องเพิ่งเข้ามานะคะ ตัวน็อตไม่มีรอยถอดนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตแกะให้ชมเม็ดอาร์คตัวนี้ นี่ ตัวนี้ไม่ได้เก็บงานมานะคะ ลูกค้าจ๋า เป็นรอยฝุ่นนะ ตัวนี้เม็ดอาร์คกลมสวย สวยเดิมมาก อ่ะเดี๋ยวมาดูในส่วนของตัวบานประตูด้านข้างกันต่อเลยนะจ๊ะ ต้องบอกเลยว่าสีเทาแลมโบสวยๆแบบนี้ต้องรีบจัดกันเลยนะคะ กระจกก็ปรับด้วยไฟฟ้านะคะ ในส่วนของตัว แผงประตูด้านในก็จะคุมโทนด้วยโทนสีดำนะลูกค้าจ๋าตัวเบาะสภาพสวยงามมากๆนะคะ เป็นเบาะหนังอ่ะเดี๋ยวมาต่อกันที่ด้านข้างของตัวน้องกันบ้างค่ะพี่ๆตัวนี้เม็ดอาร์คกลมสวยจะหลดไปถึงด้านหลังเลยนะคะ ตัวนี้เจ้าของเดิมก็จะติดมานะคะ ในส่วนของตัวช่องเปิดปิดนะคะ ก็จะใส่พลาสติกสีดำนะตัดด้วยสติกเกอร์สีแดงๆสวยๆแบบนี้เลยนะคะ ล้อต้องบอกเลยอย่างที่แป๊บบอกนะ แต่งหล่อให้ทั้ง 4 เส้นนะยางใหม่ ดอกยางหนาร่องลึก ออกจากป้ายแดงก็จะได้ล้อกระทะเดิมๆธรรมดา แต่อันนี้จัดยางมาให้ใหม่นะ แต่งหล่อให้ของแต่งมูลค่าครึ่งแสนกันเลยจ้ะพี่ๆจ๋าสนใจนะมาดูคลิปนี้ และตัวนี้มาพร้อมกับ4x4 diff lock มาให้แล้วสำหรับตัวใหม่ๆของ Isuzu D-Max นะคะ อ่ะเดี๋ยวมาต่อด้านหลังกันบ้างค่ะ ตัวนี้รถสีเดิมนะคะ สวยกันชนหลังค่ะน้องแป๊บก็แต่งมาให้ บอกได้เลยของแต่งให้มาเยอะนะ ครบสวยจบต้องที่นี่เลยจ้า ออกที่เราเบาที่สุดออกรถง่ายเอกสารไม่ยุ่งยากลูกค้าจะซื้อสดหรือจัดไฟแนนซ์ทักหาหรือติดต่อน้องแป๊บที่ 0611786999 มาได้เลย มาต่อกันที่ไฟท้ายกันต่อเลยค่ะ ลูกค้าจ๋าตัวนี้กรอบไฟท้ายไม่มีร่องรอยการแตกร้าวหรือว่ารอยชำรุด ตัวไฟท้ายนะคะเราเช็คให้ก่อนออกรถนะคะ สภาพใช้งานได้แบบปกติเลย ตัวสติกเกอร์ต่างๆ ด้านหลังก็มีมาให้แบบครบๆแบบนี้เลยจ้ะพี่ๆจ๋าไฟท้ายไฟเลี้ยวไฟเบรกทั้งสองฝั่งสภาพสวยเดิมมากๆ และด้านหลังนะคะ ในส่วนของตัวด้านท้ายเม็ดอาร์คต่างๆ ก็มีมาให้ครบนะคะแม็กไลเนอร์นี่เลยค่ะลูกค้าจ๋า แม็กไลเนอร์การใช้งานก็น้อยมากนะคะ ตัวนี้เรียกได้ว่ารถปี 2022 ไมล์หลักหมื่นสภาพสวยขนาดนี้นะคะ มาชมตัวจริงที่ร้านได้เลยนะคะ อยู่สาขาสนามบิน จังหวัดสุราษฎร์ธานีเข้ามาหาน้องแป๊บได้เลยค่ะพี่ๆ เดี๋ยวมาชมอีกฝั่งหนึ่งของตัวรถนะคะ ตัวนี้สติกเกอร์ 4x4 diff lock มีมาให้เรียบร้อยนะคะ ในส่วนของตัวด้านข้างของตัวน้องสติกเกอร์ต่างๆ ก็ยังคงสวยเดิมนะคะ รถไม่มีโดนมาอย่างแน่นอนค่ะพี่ๆค่ะ เดี๋ยวแป๊บขออนุญาตชมช่วงล่างกันอีกนิดนึงนะคะสำหรับคันนี้ ต้องบอกเลยว่านี่ช่วงล่างนะคะ สภาพ ยังสวยนะคะ ลูกค้าจ๋าตัวนี้มีล้อสแปร์หรือว่ายางอะไหล่มาให้แบบครบๆแบบนี้ด้วยนะคะ ใครสนใจนะคะไม่ควรพลาดชมคลิปนี้จบประกอบการตัดสินใจเลือกซื้อรถกับน้องแป๊บได้เลยนะคะ จัดง่ายออกง่ายเอกสารไม่ยุ่งยากเลยจ้า อ่ะเดี๋ยวไปต่อกันเลยนะคะ สภาพด้านข้างของตัวน้องคันนี้ นี่เลยสีเดิมบันไดข้าง ยังไม่ได้แกะถุงเลยค่ะ ลูกค้าจ๋าฝั่งนี้ ล้อ สายออฟโรดนะคะ เดี๋ยวแป๊บพามาชมในส่วนของตัว ด้านในของตัวน้องกันบ้างนะคะ พี่ๆขาตัวนี้ นี่เลย มาชมกันที่ด้านในนะคะ ตัวนี้ได้ในส่วนของตัวแผงประตูสีดำนะคะ กระจกนะคะปรับฝั่งออโต้ฝั่งคนขับ ปรับ กระจกนะคะ ตัว central lock กระจกมองข้างก็ปรับด้วยไฟฟ้าสวยๆนะพวงมาลัยมี SRS Airbag คู่หน้ามาให้ด้วย เดี๋ยวเรามาชมเลขไมล์กันก่อนเลยนะคะ คันนี้ต้องบอกเลยว่า เลขไมล์น้อยมากนะคะ เลขไมล์อยู่เพียงแค่ 32,397 กิโลเมตรเท่านั้นถือว่าใช้งานน้อยมากนะคะ รถประมาณ 3 ปี เราใช้แค่ปีละหมื่นกิโลถือว่ายังน้อยอยู่นะคะ ลูกค้าจ๋าตัวนี้ แอร์เย็นเพลงเพราะมากๆเลยนะคะพวงมาลัยยังสวยนะคะ ลูกค้าจ๋าตัวนี้มีโลโก้ของ Isuzu มาให้ครบแบบนี้เลยจ้า คอนโทรลด้านหน้าก็จะคุมโทนด้วยโทนสีดำนะคะ คือได้สีดำแบบดูแลรักษาง่าย แล้วก็ช่องใส่ซีดี ฟังก์ชันเครื่องเล่นนะคะ นี่เลยนะคะใช้งานได้แบบปกตินะคะ เครื่องเสียงแอร์เย็นเพลงเพราะมากๆ มีช่องเสียบ USB มาให้ช่องเสียบหูฟังมาให้นะคะ ตัวนี้ก็จะมีเก๊ะด้านในมาให้เรียบร้อยไว้ใส่เหรียญใส่ของต่างๆนะคะ และด้านล่างก็จะมาพร้อมกับนี่เลย ระบบแอร์นะคะ ปรับแบบอนาล็อกอยากได้ความเย็นความแรงทิศทางไปทางไหน ปรับโหมดได้เลยค่ะลูกค้าจ๋า power outlet ก็มีมาให้พร้อม ตัวนี้ก็จะมี4คูณ4 diff lock มาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ นี่ตัวนี้เลยนะคะ ปุ่มปรับ 4 wheel 2S 4S 4L ตัวนี้สามารถปรับได้เลยนะคะ แบบอนาล็อกใช้งานได้ง่ายมากๆนะคะ และในส่วนของตัวเกียร์ manual นะคะ ของเราเป็น 6 speed เป็นเกียร์ใหม่นะคะ ใช้งานได้ง่าย ตัวนี้ก็จะมีเก๊ะนะคะ ด้านหน้ามาให้ใส่ book service คู่มือต่างๆ มาให้ครบตัวเบาะก็ออกแบบเบาะมาขนาดใหญ่ 60-40 เป็นเบาะหนังสีดำอย่างดีเลยนะคะ มีเข็มขัดนิรภัยมาให้เรียบร้อย มาดูด้านบนกันต่อเลยค่ะ ลูกค้าจ๋าตัวนี้ต้องบอกว่าด้านบนของตัวน้องก็จะมีในส่วนของตัวคำแนะนำมาให้ด้วยนะคะ การใช้ขับเคลื่อน 2 ล้อ 4 ล้อนะคะ ดูแบบละเอียดได้เลยนะคะว่า 2S ใช้ถนนขับขี่แบบปกตินะคะ หรือว่าถนนไฮเวย์แล้วก็ 4S เราใช้พวกเกียร์สูงนะคะ 4L เกียร์ต่ำก็ใช้ถนน ถนนมีทรายถนนลูกรังหรือว่าถนนติดโคลนถนนทุรกันดารตัวนี้ก็สามารถดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยนะคะ ด้านในก็ไม่มีอะไรมากเลยค่ะ รุ่นนี้ต้องบอกเลยว่าสวยๆกิ๊บๆแบบนี้เลย เนี่ยแบบให้ชมความเดิมของตัวรถกันอีกนิดนึงนะคะ ตรงแผงประตู รถสวยเดิมมากนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตแกะเม็ดอาร์คให้ชมอีกนิดนึง ตัวนี้เม็ดอาร์คก็ยังคงกลมสวยแบบนี้เลยค่ะลูกค้าจ๋า ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ 3,000 เป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะคะ ตัวนี้ อ่ะ เดี๋ยวไปต่อกันที่ ห้องเครื่องนะคะนี่ เปิดปิดตรงนี้ได้เลยนะคะ เดี๋ยวไปดูห้องเครื่องกันต่อเลย หัวใจหลักของตัวน้องนะคะ เป็นยังไงบ้างคะสำหรับเจ้า All New D-Max ที่พามาชมวันนี้นะคะ ห้องเครื่องตัวน้องก็ยังคงสภาพสวยเดิมนะคะ เป็นเครื่องยนต์ Isuzu DDI Blue Power เครื่องยนต์ 3,000 เครื่องยนต์ดีเซลนะคะ สภาพห้องเครื่องของตัวน้องต้องบอกเลยว่านี่เลย สวยมากนะคะ ตัวน็อตนะคะด้านหน้า นี่เลย ตัวน็อตนะคะ สภาพยังสวยนะคะ แผงกันความร้อนก็มีมาให้ตัวนี้นะคะหัวเดี่ยว 4 wheel เม็ดอาร์ตัวน็อตต่างๆ ให้ดูทั้งฝั่งซ้ายแล้วก็ตัวฝั่งขวานะคะ นี่เลยจ้ะคุณลูกค้าจ๋า ก่อนออกรถไปมีการตรวจเช็คจากช่างชำนาญการมาให้มากกว่า 30 รายการ เปลี่ยนถ่ายของเหลวให้เช็คหม้อแบตเตอรี่ให้ แล้วก็มาดูความเดิมของตัวแผ่นเพจนะตัวนี้ น้องผลิตโมเดลปี 2022 ปี 22 นะคะ เดือนที่ 12 นะคะ รหัสเครื่องยนต์ 4JJ3TCX นะคะ สภาพก็ยังสวยจัดราคาโปรโมชั่นเดี๋ยวแป๊บมาย้ำสเปคโปรโมชั่นกันให้อีกครั้งค่ะ เป็นยังไงบ้างคะสำหรับเจ้า Isuzu D-Max หัวเดี่ยว 4 Wheel 4x4 แต่งสไตล์ออฟโรดที่แบบพามาชมวันนี้ ตัวน้องเป็นเครื่อง 3.0 ปี 2022 เลขไมล์เพียงหลักหมื่นเท่านั้น จัดราคามาให้แบบสุดพิเศษมาก ๆ เลย ในราคา 529,000 บาทเท่านั้น ผ่อนค่างวดเริ่มต้น 9,000 บาทตลอดสัญญาประวัติดีฟรีดาวน์ได้ แต่งสไตล์ออฟโรดมาให้ ใครอยากได้รถเข้าไร่เข้าสวน เข้าได้ทุกสวนพร้อมบรรทุกสนใจติดต่อน้องแป๊บมาได้เลยที่เบอร์ 0611786999 นะ น้องแป๊บมีรถมาให้เลือกหลายคัน ใครอยากได้สาย Isuzu D-Max หรือขวัญใจ Toyota Revo ก็สามารถติดต่อสอบถามเพิ่มเติมแป๊บมาได้เลยนะคะ วันนี้แป๊บต้องขอตัวลาไปแล้วนะคะ คิดถึงรถยนต์มือสองไว้ใจน้องแป๊บเสไทยรถสวยนะคะ บ๊ายบาย